ของศาลโลกต่อสาธารณชนนะครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยหัวหน้าทีมต่อสู้คดีปราสาทเขาพระวิหารนะครับย้ำว่าไทยยังไม่เสียดินแดนและต้องรอเจรจากับประเทศกัมพูชาอีกครั้งครับ คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดเสวนาวิชาการ เบื้องหลังคดีการตีความปราสาทเขาพระวิหารโดยนายวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ในฐานะหัวหน้าคณะต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารร่วมเสวนาด้วย นายวีรชัยเห็นว่าสังคมยังไม่ควรด่วนสรุปเกี่ยวกับคำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกว่าประเทศไทยจะเสียดินแดนหรือไม่เพราะอาจทำให้การเจรจากับกัมพูชาในอนาคตเป็นเรื่องยากซึ่งคำพิพากษาของศาลโลกไม่มีส่วนใดที่ระบุว่าไทยต้องเสียดินแดนเป็นเพียงการกำหนดมาตรการในการพูดคุยของทั้งสองประเทศ
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยผมย้ำอีกทีไม่ใช่ไม่ใช่คดีเรื่องเขตแดน ในวรรคเก้าสิบแปดเนี่ยศาลก็ไม่ได้บอกว่ากำหนดเขตแดนนะครับศาลบอกว่ากำหนดขอบเขตของบริเวณใกล้เคียงปราสาท ก็บังเอิญใช้เส้นเขตแดนบนแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาถ่ายทอด ซึ่งหน้าตาเป็นไงไม่ทราบเนี่ยนะแต่ศาลก็ไม่ได้พูดว่าเป็นเขตแดน อย่างไรก็ดีในความเห็นในคำแถลงของท่านผู้พิพากษากิโยมซึ่งเป็นกัมพูชาเขาตั้งเนี่ย เขามีความเห็นว่า วรรคเก้าสิบแปดเนี่ยจริงๆแล้วก็กำหนดเขตแดนนั่นเอง แต่ก็เป็นความเห็นของท่านคนเดียว ไม่ใช่ความเห็นของศาลก็ต้องมาดูกันต่อไป เพราะฉะนั้นถ้ามองในคดีนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก็ก็ไม่ใช่จะเป็นการกำหนดเขตแดนเพราะฉะนั้นคำถามเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นคำถามโดยทั่วไปก็แล้วกัน ก็คือคำตอบก็โดยทั่วไปว่าทำยังไงมาก็ทำมาอย่างนั้น
จะเป็นประธานการประชุม
ขณะที่นายณัฐวุฒิโพธิสาโรรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า หน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศคือต้องทำความเข้าใจกับสาธารณชนภายหลังศาลโลกมีคำพิพากษา หลังจากนี้กระทรวงการต่างประเทศจะจัดทำเอกสารคำพิพากษาทั้งหมดเพื่อเผยแพร่กับสาธารณชนส่วนการวิเคราะห์คำพิพากษาจะต้องใช้เวลาเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากเนื้อหาทั้งหมดจะนำไปสู่การกำหนดท่าทีในการพูดคุยกับทางฝ่ายกัมพูชาต่อไป
ในส่วนของฝ่ายไทยเราก็ต้องต้องมานั่งประชุมหารือกันนะครับปรึกษาหารือกันว่าส่วนนี้เนี่ยเราจะมีท่าทีอย่างไรและจะดำเนินการกันต่อไปอย่างไรเมื่อพร้อมนะครับก็ต้องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องนำเสนอรัฐบาลและนำไปดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายภายในของไทยนะครับจากนั้นถึงจะไปหารือพูดคุยกับทางฝ่ายกัมพูชาครับเรื่องนี้ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ บางเรื่องบางประเด็นก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้สิ่งไหนที่เปิดเผยได้เราก็จะเปิดเผยให้สาธารณชนรับทราบเป็นระยะระยะควบคู่กันไปครับ
ด้านพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรองนายกรัฐมนตรีมั่นใจว่าคำตัดสินคดีปราสาทพระวิหารของศาลโลกจะไม่ถูกหยิบยกไปขยายผลเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจงทั้งหมดแล้ว รัฐมนตรีว่าการ